คุณผู้ชมคะก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่าในการประชุมครม.เศรษฐานัดแรกได้มีมติแต่งตั้งนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์คณะทำงานด้านนโยบายการเกษตรของพรรคเพื่อไทยเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแบบไร้คู่แข่งเลยทีเดียวค่ะในส่วนของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะยังไม่มีการพิจารณาในการประชุมครม.ครั้งนี้ค่ะซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณารายชื่อบุคคลที่เหมาะสมและวันนี้ค่ะเราจะพาไปทำความรู้จักหมอชัยโฆษกรัฐบาลลำดับที่ 37 ของไทยกันค่ะหลังเสร็จสิ้นการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 กันยายนที่ผ่านมานะคะทำให้วันนี้ถือเป็นกระบวนการต่อไปของครม.เศรษฐาก็คือการประชุมครม.นัดแรกค่ะซึ่งก็มีวาระการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองรวมทั้งการแต่งตั้งโฆษกรัฐบาลในการประชุมครม.นัดแรกนี้ด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วสำหรับตำแหน่งโฆษกรัฐบาลคนใหม่ก็คือนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์คณะทำงานด้านนโยบายการเกษตรพรรคเพื่อไทยแบบไร้คู่แข่งค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะหมอชัยก็ยอมรับว่าได้รับการทาบทามจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้มาทำหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือโฆษกรัฐบาลซึ่งก็ได้ตอบรับถึงความพร้อมในการทำหน้าที่แล้ว สำหรับนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์นะคะเป็นนักวิชาการด้านการเกษตรสมัยใหม่คณะกรรมการด้านเศรษฐกิจและการเกษตรพรรคเพื่อไทยเป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่ 91 จบการศึกษาจากสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผ่านประสบการณ์การทำงานในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการที่บริษัทแนคโคแลนด์จำกัดซึ่งเป็นธุรกิจร้านขายปีกสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนายสัตวแพทย์ชัยนะคะก็ยังดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทแน็กเนเจอร์จำกัดซึ่งประกอบกิจการค้าเครื่องมือเครื่องใช้ทางการเกษตรทุกชนิดทุกประเภทรวมทั้งอุปกรณ์ทางการเกษตรโดยบริษัทแน็กเนเจอร์จำกัดนะคะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ยาสีฟันแน็กเนเจอร์ยาสีฟันสมุนไพรนอกจากนี้นะคะนายสัตวแพทย์ชัยก็ยังเป็นนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมืองไทยอุปนายกสมาคมนกพิราบแข่งนานาชาติและเป็นผู้ดำเนินรายการคุยจริงใจสไตล์หมอชัยมีเกษตรกรติดตามรายการนี้จำนวนมากค่ะ และ 20 ปีที่แล้วนะคะหมอชัยได้จับมือแอ๊ดคาราบาวต่อสู้เพื่อเกษตรกรรากหญ้าผู้เลี้ยงไก่ชนจนรัฐบาลทักษิณผ่อนผันให้เปิดสนามชนไก่เสรีตอนนั้นแอดและหมอชัยนะคะได้ใช้องค์กรที่ชื่อสมาคมส่งเสริมอาชีพไก่ชนไทยเป็นผู้ขับเคลื่อนการแก้ไขกฎหมายกระทรวงมหาดไทยค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะแอดและหมอชัยจึงเหมือนเป็นสหายร่วมรบโดยมีเจ้าสัวซีพีธนินทร์เจียรวนนท์เป็นที่ปรึกษาใหญ่ค่ะ สำหรับเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งการเข้ามาทำหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะโดยเงินเดือนโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ที่ 47,250 บาทเงินประจำตำแหน่ง 10,000 บาทรวมทั้งสิ้น 57,250 บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนเงินเดือนรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เงินเดือน 44,310 บาทเงินประจำตำแหน่ง 4,900 บาทรวมทั้งสิ้น 49,210 บาทต่อเดือนค่ะขณะที่หมอชัยเองนะคะก็เคยระบุว่าได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ต้นค่ะโดยเน้นหนักไปที่นโยบายด้านการเกษตรส่วนนโยบายด้านอื่นๆนะคะก็ได้ร่วมถกร่วมคิดมาตลอดค่ะส่วนการทำหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญมากในเรื่องของการสื่อสารให้ประชาชนรับทราบข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำส่วนการตอบโต้เรื่องการเมืองนะคะหมอชัยบอกว่าก็ไม่ได้มีความถนัดค่ะแต่จะเน้นทำหน้าที่ในแนวทางที่สร้างสรรค์มากกว่าซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นคำมั่นของโฆษกรัฐบาลลำดับที่ 37 ของไทยนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์ค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ